ตัวที่สองเรียบร้อยครับ เปิดกล้องบ่ทัน มันเข้ามาก่อนครับ คันเปิดกล้องเสียงมันดัง ย้านมันตื่น ครับ สองแต้มเลย ใส่สวยครับ โอ้ย ใส่สวย ใส่สวย เก็บหนูกันครับ ขออนุญาตเก็บหนูก่อน เก็บหนู โอ้ ตัวงามเติบอยู่ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่ โอเคครับ แต้มสอง แจ๋ว